การเห็นธรรมนั้นก็คือการเห็นตัวเองไม่ได้เห็นอย่างอื่นนะเห็นร่างกายนี้ ตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายถึงเห็นใจดวงนั้นนะ นะถ้าเราเห็นใจดวงนั้นนะมันไปเลยไม่เห็นกายหรอกแล้วก็ไปเลยของมันเลยแหละไม่จบสิ้นนะ จิตนิ่งก็นิ่งตามจิตไปก็ไปตามช่วงมากมันจะไปมากกว่า นะ มันหยุดก็หยุดแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็เริ่มไปอีกแหละนะ ทีนี้เรามาเห็นกายเนี่ยมันจะหยุดได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วจนกว่าจิตเราจะอยู่กับเนื้อหนังเนื้อหนังของเราได้การเห็นธรรมะเนี่ยเขาก็จะเห็นอย่างนี้ นะถ้าไม่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะเห็นอะไรได้เลย การปฏิบัติธรรมของเรานั้นเราจะเห็นอย่างนี้ การเห็นอย่างนี้ทำให้เรา พบความสงบอันยิ่งใหญ่ นะพบความสงบอันยิ่งใหญ่ที่เราสงบมาก จิตของเราสามารถที่จะเป็นสมาธิได้ตลอดเวลา จนกว่าจิตเราจะหยุด อย่างที่เคยบอกว่าจิตเราสามารถจะหยุดได้นะ จิตของเรานี่สามารถจะหยุดได้ ก็เพราะว่าหยุดอยู่กับตัวเองไงเอาตัวเองเป็นเครื่องอยู่ อยู่กับตัวเองตลอดกาล นั่นแหละคือการที่ว่าจิตของเราจะอยู่กับตัวเอง ทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยู่กับคนอื่นได้เพราะคนอื่นเป็นที่มาของกิเลสเรา ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ถือว่า เป็นผู้ไม่หวั่นไหวนะในที่สุดคำสอนพระพุทธเจ้านั้นก็จะเป็น ที่พึ่งของเราทุกคน เห็นแล้วสงบระงับเห็นแล้วทำให้เราเป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็ เมื่อวัน เมื่อวันสำคัญของพระพุทธเจ้า เราก็นึกถึงคุณความความดีของท่านนะที่เราได้มีวันนี้ แล้วก็ ไม่ใช่นึกวันนี้วันเดียวนะนึกทุกเวลาที่เรา ปฏิบัติธรรมอยู่ นะเห็นคุณค่าของท่านว่าถ้าไม่มีท่านเรารู้อย่างนี้ไม่ได้หรอก สติปัญญาคงไม่ถึงหรอก ไม่ถึงกันทุกคนเนี่ย เราไม่มีสติปัญญามากพอที่จะรู้นะว่าการแก้ปัญหาเรื่องใจเนี่ย ไม่สามารถจะแก้ได้เพราะสติปัญญามันมันตื้นหมดมันอั้นหมด เพราะเราไม่มีบุญมากพอแสดงว่า คนมีบุญนั่นแหละท่านคิดออก เราไม่มีบุญคิดออกไม่ได้ แต่คิดตามได้ นะ บุญไม่มากคิดตามได้คิดตามได้ก็คิดออกเหมือนกัน นะแสดงว่าเราเป็นผู้รู้ตามเท่านั้นรู้แรกไม่ได้ นะก็เป็นขอขอเป็น สาวกนะก็เป็นผู้รู้ตามธรรมะของท่าน แค่รู้ตามนี่ก็ยากแล้วนะถ้าท่านที่ท่านบอกหมดแล้ว นะบอกให้มองกายมองกายก็ไปมองแต่ใจเนี่ยมองใจก็มองอารมณ์ไป มองกายก็มองแต่การเคลื่อนไหวของกายไปจ้ะ นะ ไม่ใช่มองอาการสามสิบสอง เป็นอสุภะอะไรไม่มีเลย มองการเคลื่อนไหว มองการกระทำนะ จับเจ็บจับต้องรู้อันนั้นรู้รู้เดียดก็รู้คูก็รู้เดินเดินนั่งนอนรู้รู้เนี่ย มันไม่เห็นนะนะมันไม่เห็นมันไม่ได้มันรู้ก็อยู่อยู่ปั๊บเดียวแป๊บเดียวตอนที่เรากำหนดถ้าเราไม่กำหนดมันก็ไป นะมันก็ไป ก็กลายเป็นว่า เรารู้เนี่ยมันไม่ไม่อยู่ได้ไม่นานมันต้องเห็น การเห็นเนี่ยเราจะต้องเห็น ได้ตาใน นะการเห็นด้วยตาในของเรานั้นเราจะเห็น ตัวเราเนี่ย ได้การเห็นตัวเราได้เนี่ยเราต้องอยู่กับตัวเราไปเลย เห็นกับอยู่นั้นอันเดียวกันนะ เราเห็นอย่างเดียว แล้วก็หายไปไม่ได้ มันก็กลับไปสู่ที่เดิมอีก นะ ถ้าเห็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าเห็นเร็วมาเร็วไปเร็วเห็นแวบเดียว นะเห็นแวบเดียวเนี่ยมันมันไม่ไม่พอที่จะอยู่นะเมื่อไม่อยู่ปุ๊บเราก็ไม่มีเครื่องอยู่มันหายแล้วก็ไม่มีเครื่องอยู่เมื่อไม่มีเครื่องอยู่ก็หล่นไปอีก สมัยก่อนนะอาตมาก็ได้ยินได้ฟังว่าเขาให้เห็นตัวเองเนี่ยแล้วก็ให้ทำลายภาพตัวเองซะ ทำลายเป็นผุยผงไป ทีนี้เราก็มาเห็นตัวเอง แล้วเราลองทำลายดูสิ ทำลายนี่ไม่ต้องพูดมากหรอกง่ายมันง่าย มันพร้อมที่จะหายอยู่แล้วนะ นะทำลายปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเลย หาที่อยู่ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องไปอยู่ที่เก่า เอ๊ะทำไมสอนสอนแล้วเราทำไมต้องกลับมาที่เก่าอีกอ๋อที่ใหม่มันไม่มีมันหายไปแล้วไง เราก็มาได้ข้อคิดว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ล่ะไม่ให้หายล่ะ ก็ลองทำดูว่าเราจะอยู่เลยไม่ต้องหายกลับดี เอ้าทำไมเขาสอนกันย้อนแย้งกัน อย่างเงี้ย เราจะเชื่อใครแน่ แล้วเราไปดูพระไตรปิฎกเนี่ยมาดูพระสูตรว่า เรื่องนี้พระพุทธเจ้าว่าอย่างไง พระเจ้าบอกว่าให้เป็นเครื่องอยู่ ให้พินโยภาพอยู่ อ้าวมันก็ลงความเห็นที่ตรงที่เราเลย ให้อยู่ไม่ใช่ทำให้หาย กว่าจะทำให้เห็นก็ยากแล้วนะจะทำให้หายนี่มันไม่ยากหรอก มันเห็นก็ยากยากยากเย็นแล้วจะไปทำลายได้อย่างไร นะ เขาบอกว่าทำลายอย่างนั้นคือทำลายกิเลส และตัวเราเป็นกิเลสจริงหรือ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า เราก็ต้องคิดนะสมัยใหม่ๆปฏิบัตินะ ระหว่างระหว่างที่เอาไว้กับเอาเอาหายเนี่ย เราจะเอาอันไหน นะ สมมติว่าเราทำหายเนี่ยเราก็เคว้งเลยไม่มีที่อยู่ สุดท้ายก็ไปอยู่ที่อยู่เก่าก็คือคนอื่น นะกลับไปอยู่ที่เดิมหมด ถ้าเราไม่ไปคนอื่นจะนิ่งว่างๆนิ่งลอยๆก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะจิตมันตื้นเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานมันก็จะหล่นไปหาที่อื่นอย่างเดียวคนอื่นอย่างเดียว มันมันมีการนิ่งว่างลอยๆไปนะนิ่งนิ่งว่างๆไปตัวที่ไม่ต้องเห็นตัวหรอกนิ่งเฉพาะหน้าไว้อันนั้นก็เป็นการ ไม่ไปหาคนอื่นแต่ไม่ไปแบบการนิ่งว่างไป มันอยู่ได้ไม่นานมันก็ต้องไปหาคนอื่นอยู่ แต่ทีนี้ว่าการนิ่งว่างนั้นไม่ถูกมันลอยจิตมันลอยมันไม่มีฐานตั้งเหมือนเราเอาอะไรไปแขวนไว้กิ่งไม้เนี่ย เวลาลมมามันก็โยกไปตามต้นไม้นั่นเอง มันไม่เหมือนกับวางกับพื้นดินลมมามันก็ไม่ไหวติงอะไร มันแน่นหนากว่าแบบนั้นแหละ เขาเรียกว่าจิตไม่มีฐาน จิตมันลอย นะถ้านิ่งว่างอยู่นะ ทีนี้เราเรามาดูที่ว่าถ้าเรารักษาไว้ให้เป็นเครื่องอยู่เนี่ยอยู่แล้วไม่ให้มันหายเลยให้มันเป็นเครื่องอยู่เลยจะดีไหมปรากฏว่าดี อ้าวทำไมเขาสอนอย่างนั้น แล้วมาดูคำสอนพระพุทธเจ้าท่านบอกให้อยู่ อ่าถ้างั้นเราเชื่อพระพุทธเจ้าดีกว่า นะเชื่อคนอื่นแล้วทำไม่ดี เชื่อพระพุทธเจ้ากลับดีกว่า มันก็เลยว่าการที่เราจะเชื่อใครเนี่ยเราก็ยุติธรรมอยู่นะเราก็ต้องทำตามเขาก่อน แต่ถ้าเห็นว่าไม่ดีเนี่ยเราหาที่ดีกว่านั้นอีก มันเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็ต้องลอง ไม่ใช่ว่าใครจะพูดยังไงเชื่อเชื่อเชื่อ โดยเองก็ เอ่อ ไม่ไม่มีความคิดของตัวเอง หรือใครสอนยังไงไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ถูกเหมือนกัน เหมือนว่าไม่ยุติธรรมกับเขา เราต้องทำดูก่อนสิใช่ไหมล่ะ เราก็ให้ยุติธรรมว่าทำดูก่อนมันดีไหม แล้วเมื่อทำแล้วเอ๊ะจิตของเราเนี่ยตัวเราหายแล้วมันมันก็ต้องไปอยู่ที่อยู่เก่า ถ้าตัวไม่หายกลับไม่ไปอยู่ที่เก่าอยู่ที่ใหม่ไปเลยเอากลับดีแล้วพระพุทธเจ้าก็เห็นว่าตรงกับเราด้วย ให้อยู่เลย ถ้างั้นเราเอาอยู่เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องการตัดสินนะ ตัดสินว่าเราเราต้องเราต้องเห็นว่าอันไหนดีเอาอันนั้นแหละและดีของเราที่ว่าเนี่ยก็ตรงกับพระพุทธเจ้าด้วย มีพยานอยู่มีพระพุทธเจ้าเป็นเป็นฝ่ายอยู่เป็นฝ่ายเราอยู่ นะคนอื่นไม่อยู่ในนี้ แต่ต่อมาเรามารู้ทีหลังว่าที่เขาเห็นและหายนั้นมันเป็นนิมิตหมด นะมันไม่ใช่ร่างจริง นะ มันเป็นนิมิตนั่นเองตอนนั้นยังไม่รู้ว่านิมิตบ้างร่างจริงบ้างมันยังไม่รู้หรอกมันปนเพราะทำใหม่ๆยังศึกษายังไม่กว้าง พอนิมิตยังไงมันก็หายอยู่แล้วนะไม่ทำลายมันก็หายอยู่แล้ว นิมิตมันเป็นภาพที่แวบไปแวบมาตอนนั้น มันไม่เหมือนภาพที่ร่างกายจริงของเรามันมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่กับที่ อันนี้เป็นเรื่องที่ว่าการที่เราเห็นตัวเองเนี่ยมันจะเห็นลักษณะของการเห็นสองประการ ถ้าการเห็นของเราเนี่ยเจือสมาธิไปด้วยเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าเจือสมาธิไปด้วยเขาเรียกว่าอุปจารสมาธินิดๆสมาธิหน่อยๆเนี่ยมันจะเป็นนิมิตไปเลย แสดงว่าถ้าสมาธิปนอยู่หน่อยหนึ่งถ้าปนมากกว่านั้นมันมองอะไรไม่เห็นมันว่างเลยนะ มันมันลึกไปมันจะว่างเลย มันไม่เห็นอะไรแต่ถ้าตื้นหน่อยมันจะเห็นได้แต่เราจะสั่งให้เห็นอะไร สั่งเห็นร่างกายก็จะเห็นขึ้นมาแต่มันเห็นนั้นเขาเรียกว่าเป็นนิมิต เพราะอะไรเพราะสมาธิเนี่ยเขาคู่กับนิมิตมาตลอด ฉะนั้นเราไปเอาสมาธิมองเนี่ยมันก็จะเป็นนิมิตซึ่งนิมิตเนี่ยมันไม่ใช่ร่างจริงนี้มันเหมือนร่างร่างซ้อนน่ะ ร่างนิมิตนั้นซ้อนร่างจริงอยู่อย่างเงี้ย มันก็เป็นร่างซ้อนที่เราเป็นเน้นร่างซ้อนนั่นนะโดยร่างจริงไม่เน้น นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าเราถึงได้รู้ว่า ร่างนิมิตนั้นมันหายได้เมื่อหายแล้วเราก็ต้องดูผลต่อไปว่าเราจะอยู่ที่ไหน นะอยู่ที่ไหนล่ะ มันก็อยู่ที่ไหนก็ต้องไปอยู่กับที่อยู่เก่าเพราะที่อยู่เก่าเนี่ยเขาเขาชำนาญอยู่แล้ว มันใหญ่อยู่แล้วยังไงก็ต้องหล่นไปที่นั่น นะ แต่ที่นี้ว่าเราจะมาอยู่กับตัวเองเนี่ย มันมันไม่เห็นเพราะมันเป็นนิมิตมันหายไปแล้วนะ แสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านต้องการให้เห็นร่างจริงไม่ใช่นิมิต ถ้าเราจะเห็นร่างจริงเนี่ย ไม่ใช่นิมิตเนี่ยเราจะเอาอะไรเห็น เราต้องใช้สติมอง ไอ้สติกับสมาธิมองเนี่ยมันต่างกันตรงนี้ นะทำไมเขาสอนเรื่องสมาธิมองเพราะเขาฝึกสมาธิกันถ้าไม่เอามาใช้เฉลยมันก็เหมือนฝึกไปทำไม อย่างไหนก็ต้องใช้สักหน่อยนั่นแหละนะมันฝึกไปทำไมล่ะ แต่คนที่ใช้สติมองเนี่ยเขาบอกอ้างได้ว่าเขาฝึกไปทำไมสมาธิเขาไม่จำเป็น เพราะยังไงเขาใช้สติมองก็เพียงพอแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิเลย มันก็เลยเป็นสูตรอย่างนี้คนละสูตรกัน ฉะนั้นสติเนี่ยเราสามารถจะเห็นร่างจริงได้ ทำไมเราเชื่ออย่างนั้น เราเชื่อนะมีเหตุผลสองประการ สองประการหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่กำหนดสมมุติตัวเองได้ในภาวะจิตปกติ เพราะจิตปกติเนี่ยสามารถที่จะคิดถึงคนอื่นก็ได้คิดถึงตัวเองก็ได้ ดังนั้นเราให้คิดถึงตัวเองก็ได้แต่ต้องมีอุบายคิดหน่อยเท่านั้นเอง เมื่อคิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจิตก็จะสร้างภาพเราตัวเองขึ้นมาโดยการสมมุติขึ้นมาว่าเราเน่านะเราเป็นศพแล้วเราเป็นหนอนนะ เราเป็นศพตายคนเป็นอสุภะนะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเป็นได้ อันนี้เขาเรียกว่าจิตปกติสามารถที่จะนึกเห็นตัวเองได้ แล้วการเห็นตัวเองนั้นน่ะเห็นร่างจริง ไม่ใช่นิมิต นะ แต่ร่างจริงโดยการสมมุติก่อน ร่างจริงไม่สมมุติยังไม่ได้ ก็เลยว่าสติเนี่ย สามารถจะเห็นตัวเองได้เพราะว่าสติกับการเห็นตัวเองนั้นมันเสมอกันมันตื้นพอกัน มันอยู่ตรงกันพอดีอะ แต่ถ้าสมาธิมาเห็นเนี่ยมันลึกไปแล้วมันเลยร่างกายไปแล้ว อย่างเงี้ย มันเข้าทางโหมดของสมาธิไปแล้ว มันก็เลยร่างกายแสดงร่างกายของเราเนี่ยตรงกับสติพอดี เหมือนเราเนี่ยเหมือนเราขับรถไปเนี่ยเข้าซอยเนี่ย ถ้าเราเลยซอยมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันก็เข้าไม่ได้แต่ถ้าเราพอดีพอดีมันก็เข้าได้ แสดงว่าต้องอย่าเลย อย่าเลยเข้าไปมันสมาธิมันจะเข้าไม่ได้มันจะเห็นไม่ได้ มันจะเห็นเป็นนิมิตไปถ้าเห็นถ้าเราเลยสมาธิมันจะเห็นนิมิตไปแต่ถ้าเราไม่เลยจะเป็นสติอยู่มันจะเห็นได้ ก็เข้าซอยได้เลยแสดงว่าการเห็นตัวเองนั้นเนี่ยใช้สติมอง เราเชื่อเพราะเราทำได้ นี่คือประการที่หนึ่งที่เราเชื่อว่าสติสามารถจะเห็นได้ ประการที่สอง เราเชื่อว่าสติเห็นได้เพราะพุทธเจ้ากล่าวไว้ นี่สำคัญเลย นะ ทำไมพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวไว้กล่าวยังไงกายคตาสติบ้าง สติปัฏฐานสี่บ้าง แสดงว่าท่านให้ใช้สติมอง และจะเห็นกายนี้ได้ ถ้าเกิดว่าสติเห็นไม่ได้พุทธเจ้าต้องกล่าวว่า สติเห็นเนี่ยมันก็แย้งกัน นะแสดงว่าพุทธเจ้ากล่าวได้ก็ต้องได้ เราเชื่อความเป็นพุทธเจ้า ถ้าเกิดสติเห็นไม่ได้เนี่ยพุทธเจ้าคงไม่กล่าวว่าสติปัฏฐานสี่หรอก ถ้าสมาธิเห็นได้เนี่ย พุทธเจ้าคงจะกล่าวว่าสมาธิปัฏฐานสี่ดิ สมาธิปัฏฐานสี่ไม่ใช่สติปัฏฐานสี่ดิ อย่างเงี้ย นี่คือเหตุเหตุผลว่ามีพุทธเจ้าเป็นผู้ค้ำประกันเรา ว่าสติเห็นได้ คือคือตอนตอนที่เราทำใหม่ๆเนี่ยมันมันยังไม่เห็นเนี่ยมันก็สงสัยไปหมดเนาะเราต้องหาเหตุผลมาอ้างอิงก่อนก่อนว่าหลักฐานของเรามั่นพอไหม ที่จะเอาตรงนี้ เหมือนว่าเราจะขุดหลุมทรัพย์เนี่ย นะ ลายแทงไปเนี่ยมีลายแทงไปเนี่ยเขาก็บอกหลุมทรัพย์อยู่ตรงนี้ แต่เรามองมองไปนะเราความเชื่อเราก็น่าจะตรงนั้นแหละ เพราะว่าอะไรเพราะการขุดทั้งทีเนี่ยต้องขุดลึกอะ ขุดไปสิบสิบเมตรนู่นแหละถึงจะเห็น ถ้าเราพลาดซะหน่อยเนี่ยมันไม่เจอเนี่ยมันเสียเวลา มันขุดเยอะอะกว่าจะถึงสิบเมตรเนี่ยมันเมื่อไหร่จะถึง นะฉะนั้นเรียกว่าขุดครั้งเดียวให้เจอเลยมันจะแม่นยำกว่า ฉะนั้นเหมือนว่าเราเนี่ยเห็นว่าพระพุทธเจ้าว่าใช้สติมองร่างกายเราต้องเชื่อท่าน คนอื่นเขาเชื่อว่าสมาธิเท่านั้นที่มองร่างกายได้ นะก็เลยฝึกสมาธิกันใหญ่เลยเพื่อจะมามอง แทนที่พระเจ้าจะใช้สมาธิมองกับใช้สติมอง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าการเข้าใจต่างกัน นะ การใช้นิมิตอาจารย์ใช้สมาธิมองเนี่ยมันเป็นนิมิตนิมิตก็หายทำลายไปก็หายไม่ทำลายก็หายอยู่แล้ว ไม่ต้องสลายตัวแล้วมันก็สลายอยู่แล้วแหละนะเพราะว่ามันเป็นนิมิตไม่สามารถจะค้างอยู่ได้ นิมิตคือเหมือนความฝันที่เราฝันไปนั่นเอง นะเมื่อเราฝันไปเนี่ยมันก็ค้างอยู่ไม่ได้ตื่นมาก็หายแล้ว นะเหมือนเราเขาเรียกว่า ได้ทองในความฝันฝันไปแล้วได้ทอง นะดอกไม้ทองในความฝัน เหมือนกับว่าเราได้ดอกไม้ทองในฝันไปก็ได้ดอกไม้แต่ตื่นมามันก็พันหายแบบนั้น ตื่นมามันก็ไม่หายมันก็ไม่มีแล้วมันหายไปแล้วมันเป็นแค่ความฝัน ฉะนั้นสมาธิเนี่ยเป็นนิมิตลักษณะนั้นเราควรจะใช้สติมอง นะในเมื่อพระพุทธเจ้าก็ รับประกันแล้วว่า สตินั้นเห็นตัวเองได้แล้วเราจะเจริญสมาธิไปทำไม ส่วนสมาธิก็เจริญทีหลังก็ได้ นั่นเองนะอยากจะเจริญก็เจริญทีหลังพระเจ้าก็อนุญาตอยู่ นี่คือตามตามตรงๆเลย ในเมื่อท่านกล่าวอย่างนี้เราจะไปฝืนทำสมาธิเราก็ฝืนมาแล้วก็มาไปไหนไม่รอดจริงๆนะไม่ใช่ว่าเราไม่ทำนะเราก็ทำมาแล้วมันก็ไปไม่ได้จริงๆนะแต่คนอื่นเขาจะทุลังอยู่ตรงนั้นแหละก็ช่างเขาเถอะ เราก็จะอยู่ของเราก็จะไปตามของเราเมื่อไปไม่ได้ก็หาทางใหม่นะ มาเพื่อไม่ให้เสียเวลา หลายคนนะที่มารู้ทางนี้โอ้รู้ช้าไปหน่อยไม่งั้นก็รู้ไปถึงไหนแล้ว ก็ไม่เป็นไร นะฝึกสมาธิมาตั้งเยอะนะมันเสียเวลาตรงนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าคนให้คุณค่าสมาธิมากเกินไป ว่าอะไรก็สมาธิอะไรก็สมาธิเหมือนกับสมาธิเนี่ยเป็นพระเอกทุกอย่าง มันยิ่งใหญ่ซะหมดเลย ความจริงสมาธิไม่ได้ใหญ่เลย นะไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิด พระเจ้ากล่าวว่าอะไรเป็นใหญ่ ธรรมทั้งหลายสติเป็นใหญ่ สติเป็นใหญ่ในธรรมทั้งหลายเห็นไหม พระเจ้าให้สติใหญ่นะ นะไม่ได้ให้สมาธิใหญ่นะ สมาธิเป็นรอง ไม่ได้ใหญ่อะไร แสดงว่าคนอื่นให้สมาธิใหญ่แต่พระเจ้าให้สติใหญ่ ก็แย้งกันแล้ว นะอันนี้ก็เป็นแบบว่าเราต้องฝึกสตินั่นแหละให้ใหญ่ก่อน แล้วสมาธินั่นเป็นรองก็ฝึกทีหลังสิของใหญ่ก็ทำก่อนสิ มันเป็นเรื่องที่ว่า มันเป็นให้ค่าสมาธิจนไม่เปลี่ยนแปลงเลย นะจะไม่เปลี่ยนใจเลยมันก็เลยเป็นเป็นอย่างนั้นไป อันนี้ก็ขอให้นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ยว่า เราทุกคนเนี่ย จิตเราจะตั้งมั่นได้เนี่ย มันมีสองมั่น นะมันมีสองมั่น มั่นที่หนึ่งเนี่ย มั่นด้วยจิตที่ตื้น มั่นที่หนึ่งเนี่ย มั่นด้วยจิตที่ลึก นะ คนธรรมดาเนี่ยอยู่จิตปกติธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ที่ตื้น โดยมากของชีวิตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว นะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ว่า นานๆเราจะลึกทีหนึ่ง นะต่อวันหนึ่งนะ เราจะคิดว่าลึกนั่นแหละคือสมาธิ แสดงว่าชีวิตของเราคนทุกคนเนี่ยอยู่ที่ตื้นมากมายมากกว่า ส่วนจะลึกนั้นเป็นครั้งคราวเท่านั้นเอง นะแสดงว่า เราอยู่สองที่เนี่ยตื้นกับลึกเนี่ย เราอยู่ตื้นมากกว่าแต่ก็ตื้นมากกว่าเนี่ยมันไม่มั่นเลย ส่วนลึกเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมั่นได้ นะมั่นได้ แล้วก็มั่นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะไปทำอะไรได้ เมื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มั่นเนี่ยมันก็เท่า เท่ากับ อะไรอ่ะ มันก็เป็นของเล็กน้อยอ่ะ จะไปสู้ของใหญ่ได้ยังไงฉะนั้นสมาธิเล็กน้อยเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบห้า เนี่ยไม่เป็นสมาธิเลย นะมันจะเป็นจะไปสู้ได้ยังไง นะ ฉะนั้นเราต้องทำมั่นสองที่ให้ได้ นะแล้วมั่นสองที่เนี่ยเราจะมั่นอันไหนก่อน นะมันต้องคิดอีกแหละ คนเรามีสองสองระดับไงตื้นกับลึก ตื้นเนี่ยเขาเรียกว่ามั่นด้วยสติ นะ ลึกเนี่ยเขาต้องมั่นด้วยสมาธิ พระอรหันต์มีสองมั่นนะ และสองมั่นเนี่ยเราจะทำอะไรมั่นก่อนมั่นลึกก่อนหรือจะมั่นตื้นก่อน สมมติว่าเรามั่นลึกก่อน ได้ แต่ตื้นไม่ไม่มั่น และความไม่มั่นของตื้นเนี่ยจะดึงสมาธินั้นล้มลงได้สมาธิก็จะเสื่อมได้ แสดงว่า เรามั่นลึกไปก่อนเนี่ย เมื่อตื้นไม่มั่นเนี่ยเมื่อตื้นนี้ก็จะดึงลึกนั้นให้ล่วงได้ เหมือนกับว่าเราทำสมาธิวันนั้นนะทำได้แต่วันนี้ไม่ได้ตั้งแต่นั้นมาทำไม่ค่อยได้เลย นะแสดงว่ามันเสื่อมไปแล้วเพราะตื้นมันดึง นะ ถ้าเกิดว่าเรามั่นตื้นก่อน ลึกก็ง่ายเลย นะแสดงว่ามันไม่ดึง มันแสดงว่าตื้นนั้นเป็นฐาน ลึกนั้นเป็นยอด นะมันเป็นยอดอะ ฉะนั้นฐานเนี่ยต้องมั่นคงเรียกว่าสติปัฏฐานเนี่ย ส่วนยอดนั้นเรียกว่าสมาธิ นะฉะนั้นฐานต้องมั่นก่อน เราต้องอบรมฐานให้มั่นก่อนแล้วสมาธิค่อยทำทีหลัง เหมือนเจดีย์เขาจะสร้างเนี่ยเขาสร้างฐานให้มั่นคงก่อนยอดทำทีหลัง อย่างนั้นแหละ ยอดนั้นจะตั้งอยู่ในฐานนี้แล้วก็จะมั่นคง อันนี้ก็เปรียบเหมือนว่าการกระทำของเราเนี่ยว่าจิตของเราทุกคนเนี่ยมันมีอยู่สอง สองระดับตื้นกับลึก แล้วเราจะทำตรงไหนก่อน นะตื้นก่อนหรือ ลึกก่อน สรุปแล้วก็คือตื้นก่อน ตื้นให้มั่นและส่วนลึกนั้นจะได้ตามมาเอง ได้เอง ไม่ยากเพราะตื้นมันมั่นซะแล้ว เพราะอะไร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั่นซะแล้วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มั่นให้มันรู้ไปสินะมันเป็นอย่างนั้น ก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องฝึกสติก่อน นะก็กลายเป็นอย่างนี้ไป นะเป็นอย่างนี้ไป